รัก 20 ปี ฝนธนสุนทร ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงอีกหนึ่งคนเลยสำหรับสาวสวยเสียงดีอย่างฝนธนสุนทรที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน โดยในวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับแฟนของคุณฝน รวมไปถึงเส้นทางรักของทั้งสองคนว่าได้ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย เริ่มต้นจากทั้งสองได้เจอกันตอนสมัยที่คุณฝนเป็นนักร้อง ส่วนในตอนนั้นคุณเอยังเป็นแค่แดนเซอร์ พอได้รู้จักกันมากขึ้นก็ได้มีโอกาสได้คบกัน และคุณเอก็ได้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอ ซึ่งคุณฝนก็เปิดใจว่าในตอนแรกนั้นตั้งใจคบคุณเอเพื่อไว้เป็นไม้กันหมา กันไม่ให้หนุ่มๆมากมายเข้ามาจีบ แต่แล้วไปไปมามาด้วยความผูกพันที่คอยดูแลกันอย่างต่อเนื่อง เลยกลายเป็นความผูกพันและรักกันในที่สุด จนพอเวลาผ่านไปสักพัก ทั้งสองก็ตัดสินใจออกมาเปิดความสัมพันธ์ให้แฟนๆได้รู้ แต่แล้วมิวายมีประเด็น บางคนก็บอกว่าคุณฝนไม่น่ามีความสัมพันธ์อย่างนี้เลย หรือบางคนก็บอกว่าสาวหล่อคนนี้มาเกาะเธอกิน แต่แล้วทั้งสองก็ได้ผ่านบทพิสูจน์รักต่างๆมาด้วยกัน จนรักสุกงอมได้วิวาห์ในที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่าชื่นชมและน่ายินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ